สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสองจัดการศึกษาตามแนวนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในด้านการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาของผู้เรียนทุกระดับโดยสนับสนุนให้เด็กประถมวัยได้เข้าเรียนทุกคนเด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่อยู่ในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานตลอดจนส่งเสริมให้เด็กพิการและผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงแม้แต่ชาวมันนิชนกลุ่มน้อยแห่งเทือกเขาบรรทัด จุดเริ่มต้นการศึกษาของชาวมันนิเกิดจากการร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทำให้ชาวมันนิทุกคนมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนและใช้นามสกุลเดียวกันคือรักป่าบอนจึงทำให้ชาวมันนิเป็นผู้มีสิทธิด้านการศึกษาตามกฎหมายทุกประการ ศูนย์การเรียนรู้หรือที่เรียกกันว่าโรงเรียนภูบรรทัดถือเป็นจุดกำเนิดให้เด็กๆชาวมันนิได้เรียนรู้การอ่านการเขียนภาษาไทยส่งผลให้เด็กๆสามารถอ่านหนังสือได้และมีความรู้คณิตศาสตร์เบื้องต้นเด็กๆรู้สึกมีความสุขกับการเรียนและมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลภายนอกมากขึ้นปัจจุบันนี้ถึงแม้โรงเรียนภูบรรทัดจะปิดลงแต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆแห่งการเรียนรู้ที่เด็กๆได้รู้จักคำว่าโรงเรียนโรงเรียนมิตรมวลชนหนึ่งสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสองตั้งอยู่หมู่ที่หกบ้านเขาจันทร์ตำบลหนองธงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงได้ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาและการจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนชาวมันนิ
สวัสดีครับ โรงเรียนมิตรมวลชนหนึ่ง มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบสาม คน เป็นชนเผ่ามันนิทั้งหมด สิบสาม คน โรงเรียนมิตรมวลชนหนึ่งจัดการเรียนการสอนโดยเน้น การอ่านออกเขียนได้ ทักษะชีวิต และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การอยู่ร่วมกันของชนเผ่าทุกชนเผ่าอย่างมีความสุข โรงเรียนมิตรมวลชนหนึ่งยังขาดแคลนงบประมาณพาหนะรับส่งนักเรียน ที่พักนอนชั่วคราวและปัจจัยสี่ โรงเรียนมิตรมวลชนหนึ่งขอขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการ สพฐ สำนักงานเขตพื้นที่ และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาไร้พรมแดน ขอขอบคุณครับ
วันนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสองได้ สร้างโอกาสและก็เปิดพื้นที่เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันและให้เห็นความสำคัญกับ การสร้างโอกาสให้กับชนกลุ่มนี้ เพื่อให้มีโอกาสทางการศึกษาเท่าเทียมกับคนพื้นราบ
จากนโยบายเร่งรัดส่งเสริมสนับสนุนการสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาและป้องกันไม่ให้เด็กและเยาวชนมีความเสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษา ดรวันชัยวงศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสองจึงขับเคลื่อนโครงการเติมฝันสร้างโอกาสทางการศึกษาโดยจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้เพื่อชีวิตซึ่งได้ดำเนินการร่วมกับเครือข่ายความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอกเช่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโลหารการไฟฟ้าอำเภอตะโหมดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่และเจ้าหน้าที่จากกรมการปกครองร่วมหารือและรับฟังความคิดเห็นในประเด็นการจัดการศึกษาที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตของนักเรียนชาวมันนิกิจกรรมต่างๆนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสองมีความมุ่งหวังให้เป็นก้าวแรกและก้าวสำคัญของการจัดการศึกษาที่มอบโอกาสทางการศึกษาแก่ชนพื้นเมืองชาวมันนิจังหวัดพัทลุงอย่างไรก็ตามนักเรียนชาวมันนิมีความจำเป็นต้องอาศัยบ้านของครูและชาวบ้านระหว่างมาเรียนเพราะเส้นทางในการเดินทางมาโรงเรียนนั้นมีความยากลำบากไม่มียานพาหนะรับส่งจึงทำให้ระบบการดูแลนักเรียนมันนิไม่เป็นไปตามมาตรฐานนักเรียนพักนอน
ในระยะถัดไปสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสองมีนโยบายที่จะระดมทุนและก็จัดหาทุนเพื่อ ให้นักเรียนกลุ่มมันนิได้มีที่พักนอนและก็ มีพาหนะสำหรับรับส่งเพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมมือไปยังทุกภาคส่วนที่จะช่วยกันระดมทุนเพื่อนักเรียนกลุ่มนี้ได้มีโอกาสทางการศึกษาเท่าเทียมกับบุคคลอื่นๆด้วยครับ
ในระยะต่อไปสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสองมีแผนการดำเนินงานในการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาวมันนิทั้งในด้านการพัฒนาหลักสูตรรูปแบบการจัดการเรียนการสอนการสร้างความร่วมมือจากหน่วยงานและระดมทรัพย์จากทุกภาคส่วนเพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษาของนักเรียนชาวมันนิต่อไป